ผมทำการเล่นสกายวอลครับทำการเอาเซิร์ฟนี้ครับเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนโอเค เร็ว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  เร็วเร็วล่ะ ปราสาทน้ำแข็ง อ๋อนี่ไงในปราสาทในกล่องมีอะไรเนี่ย มา อ๋อ ด่านบ้านี่เอง เราจะซ่อนได้เลยครับ เวลาเข้ามาบุกเราทำการซ่อนนะครับ เนียนๆนะครับ ตั้งสามสิบวินะเร็วๆหน่อย เร็ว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  เร็วยี่สิบสามยี่สิบสอง โอเคครับ ครั้งก่อนผมเล่นเบสบอลให้ท่านผู้ชมดูผมจะเล่นสกายวอลให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อืมดูเพื่อน โอเค เจ็ดหก ห้าสี่สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ เราจะอ๋ออะไรเนี่ยผมนึกว่าผมเอียงมาข้างหลังนะ ในกล่องแรกของเราจะเจอตรงนี้ เอ เอาทำการเอาขวานเอาไปต่อบล็อกได้ นี่ว่าถอนออกมาเอามาเผาอาหาร เออเสเสเนี้ยเอาไปซ่อน นี่ก็เนียนได้อันนี้ก็ ตะบล็อก เจอขวาน ช็อตโอเคมาครับ โอ้โห เก็บให้หมดเลยมีอะไรก็เก็บให้หมดเลย แต่ผมได้ทำการพรางตัวด้วยนะครับนี่ นี่อาหารกันนะ อะไรเนี่ย เรา วี ไอ พี เหรอ อยู่ดีก็ได้เฉยๆเลยช่างมันครับ ใช้ขวานคู่ใจของเราแล้วครับ ทำการกดตัวแถวไม้เหล่านี้เลยครับเนี่ยอะไร หาทางซ่อนให้เย็นที่สุดครับ อ้าวกูไม่ได้คูเลย มันได้ปีกเหรอ ทำไมโชคดีวะ น่าขุดเลย ไหนอะบ้านกู นี่แหละบ้าน บ้านผมนี่แหละบ้านผม ไม่เอาขึ้นไปจนถึงตรงนี้เนี่ยแล้วก็หนีไปพ้น มาข้างบนอะเอาไว้ ทำการรอแล้วก็น้องเกาะหาแล้วก็ได้ มันก็ไม่ให้ผมเดาแล้ว ฆ่ามัน จะล้างแค้นมันครับ จะฆ่ามัน ผมสร้างธนูนะผมปีนไปตรงบนนะ ไม่น่าเชื่อบล็อกเนี่ยมีบล็อกเดียวแต่แต่ในบ้านนะ ปึ๊บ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 ให้เดินเข้าไปนะอ่า บล็อกเดียวไอ้สัส แล้วกูบล็อก ก็จะซ่อนถ้ามีคนแก่ก็ซ่อนได้นะ ขึ้นมาข้างบนนี้แล้วก็พยายามซ่อนนะ แบบไหนรู้ เดินเอียงๆมาเนี่ย ไอ้ซับ แล้วก็มาตรงห้องนะ มาตรงช่องนี้ก็ได้เลยนะ นะ ไปเลยครับ เล่นไปแล้วครับหนึ่งตา จะเล่นให้อีกสักสองสามตานะ โอเคเอาเป็นห้องนี้มีคนเล่นเหรอ เอาเป็นห้องนี้ครับมีคนเล่นสี่คน เฮ้ยเข้าอยู่วะ อ้าวสามคนอย่างนี้ต้องเล่นนะ ได้ อ้าวมีคนออกด้วยเหรอ โอเคสกายวอล นี่ ขุดกองขุดกองโอ้ยขุดบล็อกหิมะเอามาปาใส่เพื่อนเอา ที่ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็ ถ่ายแบบเยอะมากเลยนะครับถ่ายหลายๆคลิปครับ เพราะช่วงอยู่บ้านผมก็ไม่ค่อยมีอะไรเล่นกันหรอกครับ โอ้โห คนนี้เขาจะตกลงกับผม ขอย่อเอาย่อย่อย่อ ไม่น่าย่อเลย โอ้ยเหี้ย หิว เพื่อนไม่ได้ให้ฉันหรอ ไอ้เหี้ยแม่งไอ้ควาย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้ธนูกูโอ้ยไอ้ควาย กูเกลียดมึงอะไปแล้วไปแล้วหืมตายเร็วแต่ละตาครับ มันกากไอ้สัส เฮ้ยเอาไหม เราจะทำการเล่นแบบนี้โอเคมีคนเล่นไปสองคน เอานั้นเอานั้นเอานั้น no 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 เข้าไม่ได้สักทีเนี่ยโอเคเอานะ เลด